ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับพบกับผมนะครับทนายวิเศษสุราทนายความ จังหวัดสกลนครนะครับในส่วนของวันนี้ ตรงกับวันที่ 12 นะครับ ธันวาคม 2564 ก็ใกล้ช่วงสิ้นปีแล้ว อันนี้เรามาคุยกันเรื่อง เกี่ยวกับเช่าซื้อนะครับอันนี้เช่าซื้อ ทนายเคยเล่าให้ฟังหลายรอบหลายทีนะแต่วันนี้ก็มาคุยอีกนิดนึง เกี่ยวกับเช่าซื้อในกรณีที่ท่านเนี่ย ผ่อนรถ อยู่นะครับตามสัญญาเช่าซื้อท่านไม่สามารถที่จะผ่อนต่อไปได้นะท่านวิเคราะห์ตัวเองแล้ววิเคราะห์สังเคราะห์ตัวเองแล้วว่าไม่สามารถที่จะผ่อนต่อไปได้ ทนายความโดย จะแนะนำนะครับว่าให้ท่านคืนรถเลย ไม่ต้องรอให้ ท่านค้างค่างวดครบ3งวดจนเขามีหนังสือบอกเลิกสัญญามาที่ท่าน อันเนี้ย มันก็จะเป็นผลดีกับท่าน เพราะว่าถ้าเกิดท่านรอให้ครบ3งวดแล้วมีหนังสือบอกเลิกสัญญามาในหนังสือบอกเลิกสัญญาโดยข้อสัญญานะครับอาจจะ ลงรายละเอียดไว้ว่าให้ท่านชำระ ค่าเช่าซื้อภายใน30วันนะถ้าท่านไม่ชำระให้ถือว่าเป็นการบอกเลิกสัญญาเช่าซื้ออันนี้พอท่านคืนรถหลังจากครบ30วันตามหนังสือสัญญาเช่าซื้อแล้วท่านจะมีปัญหาเรื่องการ ถ้าเขาเอาไปขายทอดตลาดแล้วก็ได้เงินไม่ครบตามสัญญาเช่าซื้อเขาจะมาฟ้องท่านในส่วนของค่าขาดราคานะแต่ในกรณีที่ท่านคืนรถก่อนครบ30วันหรือก่อนครบ3งวดอะไรพวกนี้ท่านจะได้ประโยชน์ก็คือ ถ้าศาล ถ้าเขาฟ้องค่าขาดราคาเข้ามาถ้าศาลพิจารณารายละเอียดแล้วเห็นว่าท่านคืนรถโดยที่เขาไม่ได้โต้แย้งในส่วนของ ให้ท่านชำระค่าเช่าซื้อค้างชำระในวันที่ท่านคืนรถอันเนี้ยศาลจะตีความว่าท่านคืนรถ ให้ผู้เช่าซื้อโดยที่ผู้เช่าซื้อยินยอม ก็คือเป็นการบอกเลิกสัญญาโดยปริยายโดยการส่งมอบทรัพย์สินที่เช่าซื้อคืนแก่ผู้ให้เช่าซื้ออันนี้ท่านจะได้ประโยชน์การที่จะนำมาฟ้องค่าขาดราคานี่ จะมาฟ้องท่านไม่ได้หรือศาลฟ้องมาแล้วศาลก็จะยกคำฟ้องในส่วนนี้ เหลือเพียงแค่ค่าขาดประโยชน์อะไรพวกนี้ท่านจะได้ประโยชน์มากกว่านะทนายฝากไว้ด้วยถ้าผ่อนรถไม่ไหว ยังไงก็ให้คืนรถดีกว่ามายื้อไว้หลายๆเดือน 4-5 เดือนไปแล้วมันก็จะมีปัญหาภายหลังนะ ในส่วนที่นำไปจำนำจำนองขายฝากขายดาววันนี้ทนายไม่แนะนำเพราะว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะในกรณีหลอกซื้อดาวก็เยอะแล้วรถไปขายไปข้ามฝั่งอะไรพวกนี้ก็มีปัญหาด้วย หรือจะเป็นไปจำนำแล้วไม่มีรถไปไถ่คืนเวลาเขาตามสืบ รู้ว่าท่านเอาไปจำนำท่านอาจจะมีความผิดฐาน ยักยอกทรัพย์ อะไรพวกนี้ไปด้วยนะทนายขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ